อันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ต้นไม้ที่ยานี ได้มาฟรีๆนะคะ จาก ที่ทำงานของยานีนะคะ เพราะว่าที่ทำงานของยานีเนี่ยเขาขายต้นไม้นะคะ ขายดอกไม้ แล้วคราวนี้ เพราะว่าต้นไม้มันเริ่มจะเหี่ยวเฉานะคะ แล้วคราวนี้เขาก็จะ เอามาให้พนักงานฟรีๆนะคะ เอาให้พนักงานเอากลับบ้านมาปลูกอะค่ะ ตอนที่ยานีเอามาเนี่ยนะคะ แต่ละต้นเนี่ยเขาจะเหี่ยวเฉามากเลยนะคะ แล้วก็ยานีก็เอามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้ว เขาได้น้ำฝนนะคะ เขาก็เลย เบ่งบานสวยงามเลยค่ะ เนี่ยลิลลี่เนี่ยยานีเอามาตั้งแต่ เขาเพิ่งจะมีดอกออกมานิดนึงนะคะ ตอนนี้โอ้โหบานสวยงามเลยค่ะ แล้วก็ ดอกดาวเรืองก็เหมือนกันนะคะ ยานีเอามาตั้งแต่เขา ยัง ไม่บานนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะบานแล้วค่ะ ยานีก็เลย ถือโอกาสนะคะ จะเอาดอกไม้ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่ยานีเอามาฟรีๆนะคะ จะเอามาปลูกในกระถางนะคะ ยานีก็เตรียมดินเอาไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ นั่น เจ้า ตัวป่วนนะคะ คนเนี้ย ตัวเนี้ย ไม่ได้ช่วยเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปลูกดอกไม้ของเรากันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวยานีจะปลูกลงกระถางใหญ่เลยนะคะ ยานีมีกระถางใหญ่กระถางเล็กๆ What now? What is it? <laughs> No. Come on, get down, darling. Get down, go play with your cushion. Where's your cushion? Go get your cushion. Go find your tennis ball. Go find your tennis ball, darling. And then mommy will play with you. อันนี้เขาก็จะมีอาการหิวนะคะ ถ้าน้องแฟรงค์หิวตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะ ป่วนอย่างนี้เลยค่ะ เขา <laughs> ไอ้ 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 cheeky monkey ไอ้ No, no, go get new one. Go on, go on. Okay, let mommy go get new one for you, darling. Okay, this one, it's mommy, this one. Come on, mommy go get new one for you. Yeah, come on, come on, go get new one.
เมื่อกี้ยานีต้องไปเอา อันอื่นให้เขานะคะ ไม่งั้นเขาไม่ยอมเลยค่ะ จะเอาของแม่อย่างเดียวเลย โอ๊ย ยานีไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ กลัวจะเปลืองปุ๋ยค่ะ <laughs> ก็เราปลูกต้นไม้เนาะ ต้นไม้ก็ได้มาฟรี ถ้าเขาออกดอก <laughs> ก็ดี <laughs> โอเคค่ะ ยานีคิดว่าบางพันธุ์นะคะ บางต้นเขาอาจจะแบบว่า ปลูกปีหนึ่งแล้วเขาก็จะขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็บางพันธุ์ก็อาจจะแบบว่า ตายไปนะคะ ก็ยังไงเราก็ มาปลูกกันดู ถ้า เขาอยู่รอด ออกดอกให้เราก็ดีค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ปลูกดาวเรืองดีกว่าเนาะ ดาวเรืองสวยๆรอบๆเนี่ยค่ะ <laughs> ยานีปกติแล้วยานีไม่ปลูกดอกไม้นะคะ ก็ ปลูกแล้วก็คือปลูกพันธุ์ที่มันขึ้นมาอีกอะค่ะ แต่คนอังกฤษเนี่ยส่วนมากเขาจะชอบ แบบว่า ซื้อดอกไม้มาปลูกนะคะ ตามฤดูอะค่ะ ถ้าเกิดว่าฤดูไหนมีดอกไม้อะไรเขาก็จะ ซื้อมาปลูกกันนะคะ นี่ เราก็ ปลูกสลับกันไปเนาะ อันนี้จะเป็น สีเหลืองอ่อนกับสีส้ม Be careful darling Be careful darling Be careful. Where's your tools? Go get your tools. Where's your tools? Go get your tools. Where is it? วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเลยนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังมืดฟ้ามัวฝนค่ะ ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ ยานีกำลังคิดว่า ยานีจะปลูก ต้นสูงๆอันนี้เอาไว้ด้านบนนะคะ คิดว่ากระถางน่าจะ <laughs> ใหญ่พออยู่นะคะ <laughs> ยานีคิดว่าอันนี้ น่าจะต้องปลูกกระถางใหญ่ๆค่ะ ปลูกเอาไว้ในนี้ก่อน ลองดูว่า เขาจะรอดหรือไม่รอดค่ะ <laughs> อ๋อ มันเป็นหัว มันเป็นหัวค่ะ อ๋อ ถึงว่าอันนี้เขาว่าพันธุ์นี้มันจะกลับมาอีกนะคะ ปลูกเอาไว้ เดี๋ยวปีหน้ามันก็จะเกิดขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็พันธุ์นี้ด้วยนะคะ คิดว่าพันธุ์นี้ก็น่าจะเกิดอีกค่ะ แต่กระถางอาจจะไม่ใหญ่พอนะคะ ปลูกไปก่อน เดี๋ยวปีหน้ายานีจะซื้อกระถางสวยๆมาปลูกต้นไม้นะคะ ยานีไม่มีกระถางสวยๆปลูกต้นไม้เลยค่ะ <laughs> มีแต่กระถางที่ซื้อมาปลูกผักนะคะ อุ๊ย ต้องเอาดินออกอีกค่ะ ต้องเอาดินออกอีก หรือว่ายานีจะปลูกใส่กระถางใหญ่ดีเนาะ เอาไว้ในนี้ล่ะค่ะ โอ้ ดอกเขาสวยดีค่ะ สีแดงสวยใช่ นี่ค่ะทุกคน โอ้ยานีปลูกเสร็จพอดีนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ดอกลิลลี่สีเหลือง ยานีปลูกลงกระถางเมื่อวานนะคะ ดอกลิลลี่ แล้ววันนี้โอ้ยดูค่ะ เขาบานสวยเชียวค่ะ สีสดใสมากเลยนะคะ ดูค่ะ ว้าว แต่ละกระถางสวยสวยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กระถางนี้นะคะ ยานีก็ปลูกรวมๆกันไปนะคะ ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับหลายๆชนิด นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ รอดูความสวยงามนะคะ <laughs> ดูว่ามันจะออกดอกมาทุกชนิดหรือเปล่า แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น กระถางชั้นวางที่ยานีปลูกเมื่อวานเหมือนกันนะคะ ดูค่ะ ปลูกเมื่อวานนะคะ วันนี้โอ้ดอกบานสวยให้ยานีได้ชมแล้วค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะบานออกมาแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็ ไม้ประดับนี่ก็โอ้ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะเนี่ย ดูค่ะ สีสันสวยงามค่ะ แล้วก็ สามกระถางนี้ยานีเพิ่งจะปลูก เมื่อกี้นะคะ ก็โอเคค่ะ ยานีหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ปลูกดอกไม้ฟรี สวยๆ งามๆ <laughs> นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ยานีขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ